เดี๋ยวเราจะมาสุ่ม skin Li Bai ให้ดูนะครับผม มันใช้ทั้งหมด เก้าร้อยเก้าสิบแปด เศษเหมือนเดิมนะ เอฟฟงเอฟเฟกต์ warp ผมว่ามันขี้เหร่เอฟเฟกต์สังหารก็ขี้เหร่ เอฟเฟกต์ skill ก็ขี้เหร่ <laughs> สรุป skin นี้ไม่ไม่มีอะไรสวยเลยเอาตรงๆสำหรับผมนะ ใครผ่านได้ก็ผ่านนะครับผม เราเอาไคเซอร์ไคเซอร์สวยกว่า แต่ว่าวันนี้ก็จะมาสุ่มให้ดูนะครับผม ไป เริ่มกันที่สิบครั้งแรกไปเลยครับ ผมขอแบบสัก สองพัน โทเค็นได้เลยได้ปะ ยังไงสีน้ำเงินโอ้โหเกลือโอ้โหโคตรเกลือเลย สิบสอง สิบแปด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเจ็ดโอ้โหกูจะรู้อ่ะได้ยี่สิบเจ็ด เปิดกล่องเพื่อได้ นี่ผมว่ามัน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 เกลือว่ะผมว่าผมไม่พอหรอก ห้าพันสอง นะอันนี้เราเริ่ม ห้าพันสอง นะจ๊ะ นี่อ่ะดูดีน้องชายเอ้ยอันนี้เยอะกว่าเดิมนะ หกสี่ยี่สิบสี่สี่สิบสี่สิบก็ตีไปห้าสิบแล้วกัน โอ้โหเลยไอ้ไอ้นี่น่าจะเสร็จเกลือๆแบบสิบสิบเศษอย่างเงี้ยโอ้โห ครั้งที่สามครับผมไป มาหน่อยมาหน่อยขอดวงดีเฮ้ยสีม่วงว่ะสีม่วงว่ะโอ้โห สีม่วงสิบสิบสิบอันคือเก่าเฮ้ยแต่รอบนี้ได้เยอะนะ อันนี้เยอะอันนี้เยอะอันนี้โอเค อันนี้อันนี้คือโอเคเลยรอบนี้คือถ้ามันได้มันได้แบบนี้ตลอดอ่ะผมว่าแป๊บเดียวผมก็ได้ละ ไปครับผมครั้งที่สี่ แล้วผมจะได้ป่าววะสีทองได้ไหมสีทองสีทองโอ้โหสีม่วงอีกแล้ว โอ้ยดูดีแม่งสิบเหรียญโอ้โหวันนี้แบบเกลือจัดอ่ะ เฮ้ยได้ยี่สิบสองอันโอเคหรือเปล่าวะ นี่ผมอยากได้สีทองว่ะ ครบสี่สิบครั้งนะครับผมได้หนึ่งร้อยห้าสิบแปดเศษเหมือนเดิมนะจ๊ะ ตอนนี้เราหมดไป สองพัน โทเค็นแล้วนะครับผมเราได้มา สี่ร้อยหกสิบเอ็ด ไปกันต่อ ไปกันต่อ สีทองได้ไหมโอ้โหสีฟ้าเกลือจัด เอ้ยโอเคนะโอเคนะก็ไม่แย่นะคือเราได้เกือบหมดแล้วเราขาดแค่สองช่องเอง ห้าสิบครั้งครับผมเปิดได้สิบเศษเหมือนเดิม ไปกันต่อครั้งที่ หกสิบครับผมไป ฝากกดใจด้วยนะครับทุกคน ไหนๆก็เปิดให้ดูแล้วได้สีฟ้าอีกแล้ว เนี่ยทุกคน พลังแห่งการกดใจอ่ะมันจะเป็นพลังให้ผมได้นะ บอกเลยคุณดูไม่เชื่อนะแต่มันเป็นเรื่องจริงนะครับ เนี่ยไอ้ ไม่ได้ตั้งสิบเหรียญไอ้ข้างๆเนี่ยโอ้โหรีเจนทั้งตัวไม่ได้วะ มาครับผมครึ่งทางแล้วครั้งที่เจ็ดสิบ ไป คือผมอยากได้แบบแปดสิบครั้งแล้วก็ได้เลยได้ไหม สีแดงเอาสีทองคุณผิด เนี่ยมันได้แต่เศษสิบเหรียญนะ มันไม่ได้พวก epic legend อะไรอย่างงี้วะ อันนี้มันคือของ rare ปะมันคือ skin rare ปะและโคตรกาก มาหน่อย มาหน่อย อือหือสิบเศษ ครั้งที่แปดสิบครับผม ก็จะหมดของรางวัลแล้วนะ รางวัลสุดที่แปดสิบครั้งนะครับ ผมก็จะได้อีกหนึ่งร้อยห้าสิบแปดเศษนะครับ ขอ ขอ ขอสีทองมา ขอร้อง สีทองมันเป็นยังไง ขอโชว์หน่อย สีทอง สีม่วงอีกแล้ว โอ้ย โอ้ย สีม่วง เจ็ดร้อยเศษ มันจะรู้อ่ะ มาครับ แปดสิบครั้งได้หนึ่งร้อยห้าสิบแปดเศษ เฮ้ย แปดร้อยห้าสิบเก้า คือถ้าผมสุ่มสองครั้งนี้ได้ก็คือโอเคแล้วนะ คือมันการันตีประมาณ ห้าพันสองร้อย นะ แต่ถ้าไม่ได้ก็ประมาณ ห้าพันห้าร้อย แต่ผมขอให้ได้ก่อนได้ไหม ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ครั้งที่ เก้าสิบ ครับผม การันตีของรางวัลหมดแล้วนะ ขอสีทองมาเลย จะได้ปล่อยให้คนดูอีกตัวหนึ่ง สีทอง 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 โอ้ สีน้ำเงิน เฮ้ย เฮ้ย อันนี้ อัน อันนี้คือดีนะเนี่ย สี่สิบ อัน อีกครั้งเดียวทุกคน เราขาดอีก หกสิบ หกสิบ เท่าไหร่วะ หกสิบสี่ อัน กับกดอีกสองครั้ง ไม่รู้ได้หรือเปล่า แต่ก็จะกด ขอให้ได้ อันนี้คือถ้าสีทองมาเรากำไร สีทอง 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 โอ้ย สีฟ้า โอ้ย โอเคทุกคน ผมหมดประมาณสี่ สี่พันแปดนะ แรกเลยครับ
Li Bai,
ขอบคุณใจส้มนะ ครับผม
why not choose
ผมหมดสี่พันแปด
immortality?
นะครับผม การันตีประมาณนี้เลยนะ สี่พันแปดถึง
Immortality?
ห้าพันสองร้อย
In form, yes,
นะครับ ถ้าใครดวงแย่
but the spirit would be gone.
ก็ประมาณ ห้าพัน กว่านะ ห้าพันเจ็ดร้อย นะ เรียบร้อยครับ skin Li Bai ที่ไม่ได้สวยเลย ส่วนตัวไม่ได้ชอบนะครับ แต่พอคนดูนะผม ถึงสุ่มให้ดูนะครับ กี่บาทใช่ไหมครับ สี่พันสองร้อย ประมาณ พันแปด พันแปด ถึง สองพัน ตีไป พันห้า ถึง สองพัน แล้วกันนะครับผม โอเคครับ เราเหลือสี่ สี่ห้าสองนะ เรายังไม่ได้ปุ่ม ผมว่านี่ปุ่มฟรีนะครับผม ปุ่ม skin ฟรีนะ ใช่ ไม่ใช่ปุ่มดิ มันคืออะไรวะ มันคือความโดดเด่น อ๋อ มันคือป้ายนะ แล้วก็เราขาดปุ่มนะครับผม ปุ่มอีก ห้าสิบแปด เหรียญนะ พอไหม ไม่พอ
A few moments later.
เฮ้ย ไอ้เหี้ย เป๊ะ สี่เจ็ดห้า แม่งโคตรเป๊ะเลย ไปครับ สุ่มเอาปุ่มนะ คือถ้าได้ Li Bai สีทองนี่ผมแบบ กำไรขอ ขอได้ไหม ขอได้ไหม สีทอง โอ้โห สีม่วงว่ะ เอี้ย โอเคครับ รวมปุ่มก็ประมาณ ห้าพันสองร้อย นะครับผม ห้าพันสองร้อย โทเค็นนะครับ ปุ่มมาอย่างอื่นมันขี้เหร่นะทุกคนเนี่ยมันคือมันขี้เหร่ทั้ง skin ทั้งอันนี้แหละไอ้พูดอย่างนี้จะโดนด่าไปเนี่ยเอาตรงๆมันก็ไม่ได้สวยหรอกครับมันเป็น skin ที่นานแล้วนะ หยิบตั้ง
I came to Chang'an in search of the Li Bai.
ไปครับเดี๋ยวไป test ให้ดูเนี่ยทุกคนคอยดูนะดูดูออกบ่อนะเนี่ยมันกระหลงโป้งขนาดนี้เนี่ยดูดิแม่งโคตรเล็กไม่มีความโดดเด่นอะไรเลยดู
Why? The peach pool is bottomless,
คือถ้าเป็นไคเซอร์สวยกว่านี้อีก
but not as deep
ผมบอกเลย
as Wang Lung's carriage.
แต่เพื่อคนดูก็สุ่มให้ดูคนดูของมาใช่ไหม skill หนึ่งครับผม
The world has all my love.
ก็ประมาณนี้นะครับทิ้งร่างเงาอันหล่อเท่ยืนลำอยู่
Water's green, clouds boundless,
ประมาณนี้นะ
yet my love does not come,
skill ที่สองครับ
and all is empty.
skill ที่สองเหมือนไอ้ skin ช้างอะทุกคนจำ skin ช้างแจกฟรีได้ปะที่มันกด ulti แบบนี้เลยเนี่ยแบบนี้เลยคือใครทำไม่ใครไม่ใช่ main ผ่านไปได้เลยนะครับเนี่ยเนี่ยผ่านไปได้เลยนะครับมันไม่ได้สวยขนาดนั้นนะต่อไป ultimate ชงเชงชงเชงชงเชงแค่นี้
Linger long.
เนี่ยแค่นี้ทุกคนว่าสวยไหมเอาสำหรับทุกคนทุกคนว่าสวยไหม
A blade severs the illusion.
สำหรับผมผมว่า ไม่คุ้มสำหรับผมคือไม่คุ้ม
Do not linger long.
เนี่ยมันไม่สวยใช่ไหมเฉยๆเนาะเกมอะไร Honor of King ครับก็ประมาณนี้นะครับทุกคนเอ้ยเดี๋ยวถ้า warp เดี๋ยวเอ้ยดีบีท่าสังหารป่ะเดี๋ยวค่าให้ดูก่อน
First blood.
โดยรวมก็ประมาณนี้ครับ นี่นะ
Your team has destroyed a turret.
ความแตกก็จะเป็นแบบนี้
Good things of this world,
นี่เดี๋ยวปะกระโหลงโปงไหม
I possess them.
ตลกไหม
You have slain an enemy.
ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวไปกี่บาท
Victory!
ห้าพันสองร้อย โทเค็นครับผม skin ได้ skin ได้ตอน สี่พันแปดร้อย นะครับแต่ผมเอาปุ่มด้วยไงก็เลยรวมเป็น ห้าพันสองร้อย โทเค็นนะครับไป ที ดี ไป ที ดี ไป ทรี ดี อยู่ไหนนะอยู่ไหนนะอีหาไม่เจออยู่ไหนวะนี่ทุกคนมันอยู่ไหนวะตีเป็นเงินเท่าไหร่ประมาณ สองพัน ครับไม่เกิน สองพัน มันผมตีเป๊ะๆไม่เป็นอ่ะเฮ้ยผมลืมเปิด สาม ดี ขออนุญาตสักครู่นี่เลย Gyroscope อันเนี้ยสวยครับ <laughs> ผมลืมใช่ไหมเป็นรูปตัวคนเดินยังไงครับวันนี้เลย ที ดี เป็นอย่างนี้นะครับสวยไหมอ่ะให้เทียบกันอันนี้อันแรกกันนะต่อไปต่อไปต่อไปเหยาเหยาเหยาอยู่ไหนผมว่าเหยาว่าสวยสุดทุกคนดูเหยานะเนี่ยทุกคนดูเหยานะ เราเอาไคเซอร์ดีกว่าครับ อันนี้คือเหยานะ เป็นไง เป็นยังไง ทุกคนว่าอะไรสวย ผมว่าเหยาว่าสวยกว่าเยอะ ตั้งหน้าปกก็จะประมาณนี้นะ ตั้งปกโอเคนะ ผมว่าโอเค โอเค ตั้งปก อย่างเกี้ยน อย่างเกี้ยนสวยครับ เห็นเอฟเฟกต์แล้วคุ้มนะ ไม่ควรปล่อยนะครับ ใช่ไหมเหยาสวยสุด แต่ตั้งอันนี้ไว้ก่อน ก็โดยรวมนะครับ สรุปนะครับผม ผมหมดไป ห้าพันสองร้อย โทเค็นนะครับผม skin อย่างเดียวหมดที่ สี่พันแปดร้อย โทเค็นนะครับผม รวมปุ่มด้วยก็จะเป็น ห้าพันสองร้อย โทเค็นนะครับ